คัมภีร์วิถีเซียน ตอนที่ 1091 ร่างของหาลี่พันปรากฏเพลิงตะข่ายสีม่วงขึ้นมา ลมหนาวที่พัดโหมเข้าใส่มายังเบื้องหน้าก็หยุดชะงักลงทันที ทันทีที่พายุสีขาว ซึ่งเป็นผลจากลมหนาวที่ปกคลุมทั่วตำหนัก สัมผัสกับเพลิงสีม่วง ก็เกิดการหลอมรวมกันอย่างน่าประหลาด การหลอมรวมนั้นส่งผลให้พายุสีขาวและเพลิงสีม่วงหายไปในที่สุด
คัมภีร์วิถีเซียน ตอนที่ 1092 หานลี่อยู่ในโถงใหญ่ โดยมีเตาเพลิงน้ำแข็งสวรรค์ลอยคว้างอยู่กลางอากาศเหนือตำแหน่งเดิมของมัน เขาได้ฟังคำอธิบายจากธรรมจารย์หานหลีเกี่ยวกับรอยแยกใต้เตา ซึ่งเป็นทางเข้าสู่ถ้ำหยกทมิฬ ธรรมจารย์หานหลีกล่าวว่าถ้ำแห่งนี้เป็นสมบัติลับที่ใหญ่ที่สุดในพระราชวังวิญญาณศูนย์ หานลี่รับทราบว่าหยกทมิฬหมื่นปีที่อยู่ภายในถ้ำนั้น แม้จะมีชื่อคล้ายกับน้ำแข็งทมิฬหมื่นปี แต่มีความแตกต่างกันแค่คำเดียว ทว่ามูลค่าและคุณสมบัติแตกต่างกันมาก หานลี่เรียนรู้ถึงข้อจำกัดสำคัญของหยกทมิฬหมื่นปีคือ แม้จะดูเหมือนหยิบออกไปได้ง่าย แต่แท้จริงแล้วหยกทุกชิ้นถูกซ่อมบำรุงด้วยอิทธิฤทธิ์ยิ่งใหญ่ และถูกหลอมรวมเข้ากับสายแร่ทั้งหมดเป็นปึกแผ่นเดียวกันมาตั้งแต่โบราณ ทำให้ไม่สามารถนำออกไปได้ด้วยสมบัติวิเศษที่แหลมคม เขายังรับทราบถึงข้อควรระวังอื่นๆ นอกเหนือจากไอเย็นภายในถ้ำ เมื่อธรรมจารย์หานหลี แจ้งว่าพวกเขาจะต้องใช้เวลาหลายวันในการทะลวงจุดคอขวด และหวังว่าจะสำเร็จลุล่วงไป หานลี่ได้ตอบยืนยันว่าผู้แซ่หานก็ไม่มีปัญหา เพื่อแสดงว่าเขาพร้อมที่จะดำเนินการตามแผน
คัมภีร์วิถีเซียนตอนที่ 1093 หานลี่อยู่ในโถงใหญ่กับผู้อาวุโสท่านอื่นๆ และรับฟังคำอธิบายเพิ่มเติมจากชายวัยกลางคนชุดเขียว คาดว่าคือธรรมจารย์หานหลี เขาเรียนรู้ว่านอกเหนือจากไอเย็นภายในถ้ำหยกทมิฬแล้ว ยังมีเรื่องอื่นที่ต้องระมัดระวัง หานลี่ทราบว่าหยกทมิฬหมื่นปีเหล่านี้ ดูเหมือนจะหยิบออกไปได้ง่าย หานลี่ได้รับทราบว่า ในความเป็นจริงแล้วหยกทมิฬทุกชิ้นในถ้ำได้ผ่านการซ่องบำรุงด้วยอิทธิฤทธิ์ยิ่งใหญ่ และหลอมรวมเข้ากับสายแร่ทั้งหมดเป็นปึกแผ่นเดียวกันมาตั้งแต่โบราณ การที่หยกเหล่านี้อาบไอเย็นภายในถ้ำมาเป็นเวลานานปีทำให้รูปร่างของมันเป็นทรงกลมทั้งหมด เขาเข้าใจว่า แม้จะมีสมบัติวิเศษที่แหลมคม ก็ไม่สามารถนำมันออกไปได้
หานลี่รับรู้ถึงมูลค่ามหาศาลของหยกเหล่านี้ โดยมีการกล่าวเปรียบเทียบว่า หากวังราตรีเหนือนำหยกทมิฬออกมาหลอมเป็นศาสตราอาคมได้ทั้งหมด วังก็จะแข็งแกร่งไม่ด้อยไปกว่าสำนักมหาเอกและพรรคมารสวรรค์ภายในชั่วข้ามคืน
คัมภีร์วิถีเซียนตอนที่ 1094 หานลี่ยังคงอยู่ภายในโถงใหญ่น้ำแข็งทมิฬหมื่นปี ร่วมกับผู้อาวุโสท่านอื่น ๆ เพื่อเตรียมการบางอย่าง ซึ่งก่อนหน้านี้ได้แก่การทะลวงจุดคอขวด เขาได้รับทราบถึงการประเมินสถานการณ์บุกโจมตีของปีศาจจากผู้อาวุโส โดยหญิงงาม ซึ่งเป็นผู้อาวุโสอีกท่านหนึ่งได้กล่าวว่า ไม่ว่าที่เขาคุนอูจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องที่ปีศาจบุกโจมตีได้ มีการประเมินว่าปีศาจเท่าเชอนั้น ไม่แน่ว่าจะออกจากหุบเขาหมื่นปีศาจได้ ผู้อาวุโสเชื่อว่าอย่างมากที่สุด ปีศาจเท่าเชอ ก็แค่ส่งตัวแทนของเขามาเท่านั้น ไปเหยาอีและชายชราผมเทา ซึ่งเป็นผู้อาวุโสที่ร่วมประชุมด้วย โล่งใจเป็นอย่างมากเมื่อได้ยินคำยืนยันนี้ หานลี่จึงได้รับทราบถึงความเสี่ยงของศัตรูในระดับหนึ่งก่อนเริ่มแผนการ
คัมภีร์วิถีเซียน ตอนที่ 1095 อสูรหลายตัวที่ร่างโปร่งใสราวกับแมงกะพรุน มุ่งหน้าเข้ามาในทุ่งหิมะอย่างผลุบผลุดโผล่โผล่ท่ามกลางพายุหิมะสีขาวโพลน อสูรเหล่านี้มีชื่อว่า เหมันยวนเสน่ห์ อสูรเหมันยวนเสน่ห์ถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางไอเย็นของผืนฟ้าและปฐพี แม้จะเป็นเพียงอสูรระดับ 5 ระดับ 6 แต่พวกมันไม่กลัวพายุหิมะและความหนาวเย็น อสูรเหมันยวนเสน่ห์ระดับ 6 ตัวหนึ่ง ได้ใช้ดวงตาสีแดงหลายดวงจ้องมองไปยังพายุหิมะ ซึ่งมีความหนาแน่นผิดปกติด้วยความสงสัย
คัมภีร์วิถีเซียนตอนที่ 1096 หญิงสาวชุดเงินกล่าวถึงความจำเป็นที่เชื้อสายของพวกตน ต้องเผชิญหน้ากับผู้บำเพ็ญเพียรของวังราตรีเหนืออย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ มีการกล่าวถึงความกังวลว่า พี่เชอ ปีศาจเฒ่าเชอ ทุ่มเทเลือดเนื้อฝึกฝนร่างอวตารนี้ไปไม่น้อย หากได้รับความเสียหายจะไม่คุ้มค่า หญิงสาวชุดเงินได้พูดถึงประเด็นที่บรรพชนปีศาจนั้นมีอายุขัยที่ยืนยาว แต่ก็เริ่มใช้เคล็ดวิชาลับผนึกร่างจริงของตัวเอง เพื่อยืดอายุขัย กุมารน้อย ร่างอวตารของปีศาจเฒ่าเชอ มีสีหน้าเคร่งขรึมลง ราวกับถูกจี้ไปที่จุดเจ็บปวดเมื่อถูกกล่าวถึงการอุดหูขโมยกระดิ่ง หรือหลอกลวงตนเองเพื่อเอาตัวรอด หญิงสาวชุดเงินได้ชำเลืองมองไปยังเขตอาคมต้องห้ามที่อยู่ไกลออกไป กุมารน้อยเปล่งเสียงร้องดังลั่นเล่ากับอสนิบาตท่ามกลางฝนฟ้าคะนอง พลางร่ายคาถาในใจ เสียงคำรามของปีศาจนับไม่ถ้วนดังออกมาจากธงด้ามหนึ่ง ปีศาจเหล่านั้นได้ปกคลุมไปด้วยเมฆปีศาจและปราณปีศาจหลากสีสัน พุ่งเข้าใส่ไอเย็นสีขาวจางๆที่ไหลทะลักออกมาจากทางฝั่งตรงข้าม เกือบจะในเวลาเดียวกัน ภายในไอเย็น เขตอาคมก็ปรากฏเงาร่างของคนที่มีรูปร่างแตกต่างกันออกไป ผู้บำเพ็ญเพียรเหล่านั้นซุกซ่อนตัวอยู่ภายในอาคมต้องห้าม ครั้นโบกมือ ลำแสงหลากสีก็ถูกปลดปล่อยออกมาและพุ่งตรงไปยังฝูงปีศาจ การต่อสู้ครั้งใหญ่จึงได้เปิดฉากขึ้นทันที
คัมภีร์วิถีเซียนตอนที่ 1097 หานลี่อยู่ภายในพายุหมุนกลางกองหินของถ้ำหยกทมิฬ ขณะที่ภายนอกวังราตรีเหนือมีการสู้รบครั้งใหญ่เริ่มต้นขึ้น เขานั่งอยู่ภายในดอกบัวสีม่วงขนาดครึ่งจั้ง และใช้สองมือร่ายคาถา หานลี่ได้พ่นเพลงสีม่วงเส้นเล็กบางแปลกตาออกมาสายหนึ่ง เข้าไปในดวงแสงขนาดมหึมาดวงหนึ่ง ซึ่งอยู่เบื้องหน้าไม่ไกล ดวงแสงนี้เกิดจากการรวบรวมพลังโดยมีเพลงตาข่ายสีม่วงของหานลี่เป็นส่วนหนึ่ง เพลงของหานลี่ได้รวมเข้ากับเพลงเหมันสีดำ สีขาว สีเหลืองและสีเขียว ซึ่งพ่นออกมาจากหญิงชราและคนอื่นๆ ที่นั่งขัดสมาธิอยู่ในดอกบัวดอกอื่น หานลี่สัมผัสได้ถึงความรู้สึกร้อนแผดเผาที่ออกมาจากร่างกาย เขารู้สึกว่าร่างของตนในขณะนั้น ราวกับกำลังนั่งอยู่ท่ามกลางแสงแดดอันร้อนแรง ด้วยความรู้สึกนี้เพลงตาข่ายสีม่วงที่อยู่ในร่างของเขาจึงถูกกระตุ้นออกมาทั้งหมด
คัมภีร์วิถีเซียน ตอนที่ 1098 สมณะชุดเทาได้แอบถ่ายทอดเสียงมาหาหานลี่ สมณะได้สอบถามความคิดเห็นของหานลี่ เกี่ยวกับสิ่งที่สหายหานหลีกล่าวมา และแสดงความกังวล สมณะกล่าวว่าแม้จะทราบว่าสหายหลง มีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับวังราตรีเหนือ แต่พวกเขาทั้งสองคน คือหานลี่และสมณะ ควรจะระวังไว้บ้าง หานลี่ที่ได้รับการถ่ายทอดเสียงรู้สึกใจเต้น เขาเหลือบมองไปทางสมณะและพบว่าอีกฝ่ายกำลังยิ้มอ่อนๆให้ หานลี่สัมผัสได้ถึงความรู้สึกร้อนแผดเผาที่ออกมาจากร่างกาย เขารู้สึกว่าร่างกายของตนในขณะนั้น ราวกับกำลังนั่งอยู่ท่ามกลางแสงแดดอันร้อนแรง จากความรู้สึกดังกล่าว เพลิงตะข่ายสีม่วงที่อยู่ในร่างของหานลี่ถูกกระตุ้นออกมาทั้งหมด
คัมภีร์วิถีเซียน ตอนที่ 1099 หานลี่ยังคงอยู่ในดอกบัวสีม่วงขนาดครึ่งจั้ง และกำลังใช้สองมือร่ายคาถา เขากำลังพ่นเพลิงสีม่วงเส้นเล็กบางแปลกตาออกมาสายหนึ่ง เข้าไปในดวงแสงขนาดมหึมาที่อยู่เบื้องหน้า เพลิงตะข่ายสีม่วงที่อยู่ในร่างของหานลี่ ถูกกระตุ้นออกมาทั้งหมด เนื่องจากเขารู้สึกถึงความรู้สึกร้อนแผดเผาที่ออกมาจากร่างกาย ราวกับกำลังนั่งอยู่ท่ามกลางแสงแดดอันร้อนแรง
เพลิงของหานลี่ได้ผนึกรวมเข้ากับเพลิงเหมันสีอื่น ๆ ที่พ่นออกมาจากหญิงชรา และผู้อาวุโสท่านอื่น ๆ ธรรมจารย์หานหลี ซึ่งกำลังประทับร่างอยู่ในเพลิงเหมัน ซึ่งเป็นผลจากพิธีที่หานลี่กำลังช่วยอยู่ ฉับพลันก็ใช้มือข้างหนึ่งตบไปที่กระหม่อมของตนเอง
คัมภีร์วิถีเซียน ตอนที่ 1100 หานลี่ซึ่งอยู่ในพิธีที่ช่วยกระตุ้นเพลิงเหมันในตอนก่อนหน้า สังเกตเห็นว่าบนใบหน้าอันเงียบสงบของธรรมจารย์หานหลี ปรากฏตราสัญลักษณ์รูปดอกบัวหกสีรางๆดอกหนึ่งตรงหว่างคิ้ว สัญลักษณ์ดอกบัวหกสีนี้ส่องแสงกระพริบไม่หยุด สิ่งที่น่าประหลาดคือ กลิ่นหอมที่แผ่กำจายออกมาจากร่างเนื้อของธรรมจารย์หานหลีนั้น คล้ายกับกลิ่นไม้จันทน์ปะปนกับกลิ่นของยาสมุนไพร ทว่ากลิ่นหอมเหล่านั้นกลับมีกลิ่นเหม็นคาวอ่อนๆแฝงอยู่ภายในด้วยทำให้เป็นเรื่องที่ยากเกินที่จะเข้าใจได้เป็นอย่างยิ่ง หาลี่จึงกำลังประเมินผลลัพธ์ที่ผิดปกติของการทะลวงระดับนี้